ขออนุญาตครับตลอดชีพแล้วกัน
แบบตลอดชีพใช่ไหมครับอาจารย์
ตลอดชีพครับ ว่าจะลงหรือไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าการทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องลงเลือกตั้งอย่างเดียวนะครับ เราเองเราขอให้เรามีสิ่งที่เรียกว่าการเสนอความเห็นออกไป แล้วขอให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะครับจะผ่านช่องทางใดที่คิดว่าเป็นประโยชน์ก็ผ่านทางช่องทางช่องทางนั้นขึ้นไปนะครับส่วนสมมุติว่าถ้าพรรคเห็นว่าผมสามารถลงได้ ก็แล้วแต่พรรค ถ้าพรรคเห็นว่าเอ่อเก็บไว้ พูดมากๆกับประชาชนกับสื่อมวลชนดีกว่า ก็เก็บไว้ได้ นะครับหรือพรรคบอกว่าเอ่อนานๆค่อยฟังความเห็นที ผมก็ทำงานอาชีพของผมไปตามปกตินะครับก็ถือว่าทำการงานปกติไปนะครับอย่าอย่าเพิ่งมามองว่าเออผมจะทำอะไรนะหรือจะไปดำเนินการนะหรือเรียกร้องใดๆนะครับผมคิดว่าผมไม่มีข้อเรียกร้องอะไร
อาจารย์คะที่